อดีตสววันชัยซัดสังคมชิงชังโยงมั่วซั่วปมมติแพทยสภาลงโทษสามหมอ ชี้กฎหมายราชทัณฑ์เนี่ยไม่ได้กำหนด ส่งรักษานอกเรือนจำจะต้องป่วยวิกฤต วันนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะ สิบ พฤษภาคม คุณวันชัยสอนสิริอดีตสวเนี่ยก็โพสต์ เฟซบุ๊ก กรณีของคุณทักษิณชินวัตรที่เข้าพักรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ โดยระบุข้อความว่าจะต้องวิกฤตหรือไม่จึงต้องไปชั้น สิบสี่ สังคมแห่งความชิงชังทำให้คนในสังคมป่วย สังคมที่ไร้ความเมตตาก็เป็นสังคมที่วิกฤต เรื่องของคุณทักษิณชั้น สิบสี่ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมั่วซั่ว จับแพะชนแกะจากกรณีที่แพทยสภาเนี่ยลงโทษแพทย์เรื่องของผิดจริยธรรม แล้วเอามาโยงกับเรื่องการป่วยของคุณทักษิณและอำนาจราชทัณฑ์ทั้งที่ข้อกฎหมายเรื่องของอำนาจราชทัณฑ์เนี่ยไม่มีข้อใดเลยที่กำหนดว่าจะต้องเป็นผู้ป่วยวิกฤตเท่านั้น จึงจะเอาไปรักษาตัวข้างนอกได้ มีแต่กำหนดไว้ว่ากรณีที่จะต้องบำบัดรักษาเฉพาะด้านเฉพาะทางเท่านั้น เขาไม่ต้องการให้มีผู้ต้องขังรายใดป่วยถึงขั้นวิกฤต หากเริ่มป่วยก็ให้รักษาในเรือนจำ แต่หากต้องการรักษาเฉพาะทางเฉพาะด้านที่ในเรือนจำรักษาไม่ได้ ก็ให้ไปรักษาที่อื่น ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องป่วยวิกฤตหรือไม่ อย่างกรณีของคุณทักษิณก็ไม่ต้องดูหรอกว่าป่วยถึงขั้นวิกฤต ดูแต่เพียงว่าต้องการรักษาตัวเฉพาะด้านเฉพาะทางที่เรือนจำรักษาไม่ได้ ก็เพียงพอแล้ว แพทยสภาก็ว่าเป็นเรื่องของแพทย์ไป ราชทัณฑ์เขาก็ว่าเรื่องของราชทัณฑ์ไป ไม่เกี่ยวกัน ส่วนพวกสังคมแห่งความชิงชังก็ใส่สีตีไข่ โยงกันไปโยงกันมา โดยไม่ได้ดูจากข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย เอาอารมณ์และความรู้สึกเป็นที่ตั้ง คุณวันชัยยังบอกว่าสังคมแห่งความชิงชังนี้โคตรจะแปลกประหลาด ที่ข้าราชการผู้ใหญ่ที่เกษียณมาแล้วเยอะแยะมากมาย ยังเห็นมีคนมียศมีตำแหน่งรับใช้กันอยู่เต็มบ้านจนแก่จนตาย ก็ไม่เห็นมีใครจะว่าอะไร แต่แค่คุณทักษิณเนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ป่วยมารักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ จะเอากันเป็นเอากันตายถึงขั้นวิกฤตเลย อันนี้คุณวันชัยบอกว่าอย่างนี้คุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นกันมานะครับ ขอบพระคุณครับ